กับเรื่องราวของซีรีส์กันบ้าง ปัจจุบันนี้อย่างที่เล็กซี่ย้ำอยู่เสมอว่าปัจจุบันซีรีส์เนี่ยเขามีพัฒนาการเพิ่มมากยิ่งขึ้น พยายามหาเรื่องบทประพันธ์นิยาย หรือโครงเรื่องต่างๆ ให้น่าสนใจมานำเสนอผ่านบทบาทของซีรีส์ผ่านบทบาทของตัวละครที่สามารถสัมผัสความรู้สึกได้ เหมือนตัวละครโลดแล่นออกมาจากนิยาย โลดแล่นออกมาจากบทประพันธ์นั่นเองล่าสุดอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยนะ กับซีรีส์ LeapDay วันแก้ตายนั่นเอง ถามว่าทำไมอยากให้ดูเรื่องนี้ เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม นักแสดงรายชื่อแต่ละคนเนี่ยโอ้โห สุดๆจริงๆ การโคจรมาเจอกันทำได้ที่ GMMTV ค่ายยักษ์ใหญ่ ปัจจุบันนี้ค่ายนี้นะไม่ธรรมดาจริง GMMTV มีนักแสดงซีรีส์วาย Girl Love Boy Love ยูริเนี่ยนะอยู่รวมๆกันเกือบ สามร้อย ชีวิตนะ รวมไปถึงค่ะ แต่ละคนแต่ละบทบาทเนี่ยน้องๆแต่ละคนก็แจ้งเกิดในวงการบันเทิงมาหลากหลายคนแล้ว และอีกหนึ่งซีรีส์ที่พร้อมและภูมิใจนำเสนอมากๆ LeapDay วันแก้ตายค่ะ เป็นการโคจรมาเจอกันของนักแสดงใน GMMTV เนี่ยแหละ แต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้น น้องๆแต่ละคนเนี่ยไม่เคยร่วมงานกัน และการโคจรมาเจอกันในครั้งนี้ มันเป็นการพิสูจน์ถึงฝีไม้ลายมือได้เป็นอย่างดี เรียกว่าละครเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้นะคุณผู้ชม LeapDay วันแก้ตาย เป็นเรื่องราวความลึกลับค่ะ และร่วมกันไขปมปริศนา กับซีรีส์แนวใหม่เลยก็ว่าได้ และที่สำคัญไปมากกว่านั้น คือใครจะรู้เมื่อวันเกิดของเขาเนี่ยกำหนดวันตายของคนรอบตัว กับการประชันบทบาทการของนักแสดงมากฝีมือ อย่างน้องดิว จิรวรรตน์นะคะ น้องกัน อรรถพันธ์ น้องปอนด์ ณราวิชญ์ น้องป่าน ปทิตตา รวมด้วยค่ะนักแสดงอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นไตเติ้ลกีรติ น้องเอิญปรียาพัฒน์นะ คุณสิริพล น้องคานทีค่ะ แต่ละคนเนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่า โอ้โห มันเป็นบทบาทที่หนักหนาสาหัสมากๆ กับการตีโจทย์ในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะนำพาทุกคนนะไปค้นหาทางรอด เพื่อปกป้องชีวิตของคนที่เขารักได้ไหม หรือจะต้องอยู่กันอย่างไรโดยที่ไม่มีใครเสียชีวิตจะทำได้หรือเปล่า งานนี้ค่ะจะสู้หรือจะหนีนะ ก็ต้องลุ้นไปตามๆกัน เพราะซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งผลงานการกำกับของคุณฉิกสกลนะฮะซึ่งออกอากาศมาแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ หลายๆคนก็บอกว่าพี่เล็กซี่ หนูเนี่ยนะดูกัน อรรถพันธ์ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าน้องกันเนี่ยเล่นเก่งมากและบทบาทนี้เนี่ยมันเข้าทางกัน อรรถพันธ์มากๆเพราะว่าบทบาทค่อนข้างลึกลับอย่างมากหรือแม้แต่น้องดิวเนี่ยนะฮะคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันน้องดิวเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มีพัฒนาการการแสดงดีมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองอ่ะมาดูเรื่องราวเพิ่มเติมดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะยี่สิบเก้ากุมภาวันนี้เนี่ยมันก็จะสี่ปีจะมีครั้งหนึ่งเนาะซึ่งสี่ปีนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Leap Day นั่นเองคนทุกคนเนี่ยก็ต่างออกมาเฉลิมฉลองกันมีความสุขกันในสี่ปีเนี่ยมันจะมีครั้งหนึ่งจะมีคนที่ เขาเรียกว่ารอคอยวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ เพราะ สี่ ปีมีครั้งอ่ะใครเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์บ้างยกมือหน่อยนะคะรวมไปถึงต้องบอกว่าโครงเรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็นการเฉลิมฉลองกันขึ้นแต่ก็ไม่ใช่กับเดย์ค่ะรับบทโดยน้องปอน ณราวิชญ์นะคะแล้วก็ไนท์รับบทโดยน้องดิวค่ะซึ่งที่ทุกๆวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์เนี่ยหรือวันเกิดของพวกเขาเนี่ยนะซึ่งเขาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้าไงคนที่พวกเขารักเนี่ย ก็จะต้องเสียชีวิตรักใครมากที่สุดคนนั้นก็ต้องเสียชีวิตไปแต่แล้วครบกำหนดค่ะครบรอบ ยี่สิบ ปีนะทั้งโอโซนค่ะก็คือกัน อรรถพันธ์เนี่ยแหละลูกพี่ลูกน้องของเดนเนี่ยนะคะแล้วก็ดีมรับบทโดยน้องป่านปทิตาเนี่ยนะคะเพื่อนสาวคนสนิทกลับรอดชีวิตอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นเดกับไนท์เนี่ยแหละจึงต้องเริ่มร่วมมือกันเพื่อเอาชนะว่า Leap Day นี้เนี่ยเราจะเอาชนะได้อย่างไรและพวกเขาจะจบปริศนา Leap Day ได้หรือเปล่าวันแก้ตายเนี่ยเขาจะแก้ไขได้หรือไม่รวมไปถึงนะคุณผู้ชมสิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือต้องบอกว่าเรื่องนี้ดำเนินเรื่องค่อนข้างเร็วฉับฉับฉับเลยแล้วก็บรรยากาศทำให้เราเนี่ยเข้าไปในห้วงอารมณ์นั้นๆแล้วก็ค่อนข้างลึกลับด้วยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคุณผู้ชมสิ่งที่เล็กซี่อยากให้ทุกคนได้ดูเนี่ยคือพัฒนาการฝีมือการแสดงของน้องๆน้องเล่นได้เก่งขึ้นอ่ะมาดูช่องทางโซเชียลกันบ้างโซเชียลเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงนะบอกว่าเห็นพัฒนาการการแสดงของน้องๆแต่ละคนแล้วบอกว่าเรื่องนี้เล่นได้ดีมากๆหรือบางคอมเมนต์บอกว่าพี่เล็กซี่ หนูตามดูดิวนะซึ่งดิวเนี่ยโตเติบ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 โตขึ้นบนเส้นทางการแสดงมากยิ่งขึ้นด้วยบางคนบอกว่าขอชื่นชมเลยต้นสังกัดอย่าง GMMTV การแคสตัวนักแสดงแต่ละคนมันเหมาะสมกับบทบาทนั้นๆหรือบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเชื่อขนมกินอยู่แล้วว่า GMMTV เนี่ยก็จะต้องออกมาในซีรีส์ในแนวนี้และก็ได้รับกระแสการตอบรับแบบนี้อย่างแน่นอนเพราะฝีไม้ลายมือการันตีอยู่แล้วหรือบางคนบอกว่าเชื่อในฝีมือของผู้กำกับนะฮะอย่างพี่ฉิกนี่บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าพี่เล็กซี่หนูรออยู่หน้าจอค่ะทุกวันอังคารเนี่ยนะหนูรอแล้วว่าเมื่อไหร่ซีรีส์เรื่องนี้จะ on air อ่ะ ย้ำวัน on air กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาออกอากาศนะ วันอังคารค่ะ ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นั่นเอง และสามารถรับชมได้อีกนะ ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ สี่ทุ่มครึ่งนั่นเอง ทางวิวนะฮะก็สามารถรับชมได้ด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่าฝากด้วยกับซีรีส์เรื่องนี้ คุณผู้ชมดูแล้วนะฮะรู้สึกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้ หรือคุณผู้ชมบางท่านที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ด้วย หรือดูทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ได้ด้วย ฝากด้วยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ Leap Day วันแก้ตายนั่นเอง